เรือนน้องดาว
อ่าหลังบักใหญ่หนึ่งเนาะ
โดย
อ่าน้องหมายสิมีบุญอ่าได้แบบนี้อยู่บ่อยากได้อยู่บ่แบบนี้ล่ะ
อยากได้
อ่าหลังหลังบ่ใหญ่ซำนี้ก็เอาเนาะ
โดย
ถ้ามีผู้ใหญ่เมตตาเนาะ
โดย
ค่าได้น้องแก้ว
ไปหาลักลักดินแล้วมาวัดดิน
ดักดิน
เลย
อืมเจ้าเพื่อแล้วบ่ให้อัน
ย่อย
น้องจ้อยนะเพื่อเลย
เพื่อแล้วบ่บ่ทันเทกเทกเบิ่งว่าตกตกใส่
จักอันนั้น
สิบ
จักจักเม็ด
ของ ของน้องจ้อยสิบ สิบเจ็ดเมตรคูณยี่สิบ
เอาเอาอีกอันหกเม็ด
หกเมตร
อืมอ่า
เหลือ
หลายๆก็อยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ก็ขอให้ร่ำรวยก้าวหน้าไป
อ่า
ก็ฝากน้องไม้และก็ว่าให้ตั้งมุกตั้งใจอยากเว้านำก็มีแต่ให้น้องไม้ตั้งมุกตั้งใจสู้ๆต่อไปเพราะว่าเดสิ่งที่เลวร้ายมันก็ผ่านผ่านมาแล้วเนาะเราต้องอดทนสู้ไปตั้งแต่มันจะได้สำเร็จผล
ครับสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนเด้อพี่น้องพอๆกันตัวสิทธิ์ปันสุขพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะทุกคนเมื่อกี้นี้ตัวสิทธิ์ก็อ่าได้ไปหาน้องไม้มาเนาะพี่น้องเนาะอ่าได้ไปบอกเรื่องราวมาอย่างต่างๆอ่าในการดำรงชีวิตแล้วก็ซื้อดินซื้อดอนหลังจากนั้นตุสิทธิ์ก็นัดกับน้องเพิ่นเนาะจะพาน้องเพิ่นอ่ามาเบิ่งที่ดินที่จะซื้อพี่น้องเนาะว่าน้องเพิ่นจะอยู่ได้บ่อ่าถ้าซื้อที่ดินให้น้องเพิ่นจะสามารถอยู่ได้บ่น้องเพิ่นจะย่านบ่หรือว่าแนวใดเนาะอ่ากะถามน้องเพิ่นก่อนคือคำสุภาษิตเพิ่นว่าพี่น้องเนาะปลูกเฮือนให้ถามคนอยู่พี่น้องเนาะผูกอูให้ถามคนนอนนี่ก็เช่นกันเนาะถามน้องเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าเพิ่นจะมักบ่หรือว่าแนวใดเนาะอ่าอ่าเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งมาชมนำกันทุกคนไอ้เนาะว่าเพิ่นเห็นดินแล้วเพิ่นจะมีสีหน้าจังใดพี่น้องเนาะเพิ่นจะมีความสุขบ่หรือว่าแนวใดเนาะแต่ว่าสังเกตเบิ่งมื้อนี้ พอเพิ่นบ่ได้กินเหล้านี่เพิ่นมีความสุขพี่น้องเพิ่นยิ้มเพิ่นหัวเนาะว่าหยังก็หัว อ่าสีสะอ้อยยิ้ม ถือว่า ถือว่ามีความสุขนะเบิ่งสังเกตเบิ่งน้องเพิ่นมื้อนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ตุสิตก็สิสิเฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้เฮ็ดดีที่สุดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นสะพานบุญให้ดีที่สุดแล้วก็ ถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือน้องก็ติดต่อหาตุสิตได้ตุสิตจะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าในการจะเริ่มต้น อยู่ใหม่นี่มันต้อง อ่ามีดินแล้วก็ต้องมีเฮือนมีเฮือนแล้วก็มีน้ำใช้ มีน้ำใช้แล้วก็มีไฟพี่น้องเอ้ยเนาะ มันหลายปัจจัยเนาะ มันหลายปัจจัยพี่น้องเอ้ย อ่ามันหลายอย่างทุกคนเอ้ยเนาะก็ ถือว่าถ้าก็อยากวอนผู้ใหญ่หั่นแหละเนาะ อ่าให้พิจารณาพิจารณาเบิ่งน้องไม้แน่ อีบาปอีตนเนาะน้องเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าคิดว่า ฮู้จักความนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยปะเดี๋ยวสิตอนนี้ยังถ่าน้องเพิ่นเด้อพี่น้องน้องเพิ่น บ่กล้าขี่รถ เนาะ ถือว่า จักน้องเพิ่นเป็นอะไรย่านเกรงใจมันยังละบ่กล้าขี่รถมานำอยากย่างเอาเพราะมันใกล้ อ่าแล้วก็สิบอกให้พ่อเอาเอาลูกถ่าแล้วก็ย่างมาเพิ่นกำลังย่างมา อ่าก็บ่เป็นหยังเนาะน้องเพิ่นเกรงใจเนาะอายเกรงใจญาตินั่นแหละทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยสิแหละพี่น้องเฮ็ดหยังก็บ่กล้าเนาะคันว่าทุกข์ยากนะแต่อีบาปอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ ไปก่อนอื่นอ่าสิไปเบิ่งดินกะ ขอบบุญขอบคุณเด้อทางพ่อสอนเพชรและแม่ดาลีนาและกะผู้ใหญ่อยู่ทางต่างประเทศ ผู้ใหญ่อยู่ทางฝั่งไทยที่บ่ประสงค์ออกนามจะซื้อที่ดินให้น้องไม้ราคา สี่หมื่น บาทก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญ อ่ามีแต่ความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นแล้วก็ตุสิทธิ์ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ให้ตุสิทธิ์ให้โอกาสตุสิทธิ์เป็นสะพานบุญให้ อ่าตุสิทธิ์ก็จะเฮ็ดให้อ่าทุกคนมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับเด้อสาธุ ไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคนเลยเนาะไป สบายดีพี่น้อง เนาะ โอ้ น้องไม้เพิ่นก็ย่างมาเลย อ่า รถขาวๆนี่ก็ รถบ่แสนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาถ่ายน้องดาว อ่า น้องไม้ก็ย่างมาเลย หน้าตากระชุดส้มเนาะพี่น้องเนาะ แม่ลูกอ่อนเฮ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีก อ่า อืม สบายดีน้องไม้
สบายดี
อืมอ่ะใช่อันหูจักดูว่าเฮือนไผอันนี้
เรือนน้องดาว
อ่าดังบักใหญ่หนึ่งเนาะ
โดย
อ่าน้องไม้สิมีบุญอ่าได้แบบนี้อยู่บ่อยากได้อยู่บ่แบบนี้ล่ะ
อยากได้
อ่าหลังหลังบ่ใหญ่ซำนี้ก็เอาเนาะ
โดย
ถ้ามีผู้ใหญ่เมตตาเนาะ
โดย
มานี่ดินเจ้านี่เจ้าคิดว่าทางไหนดินเจ้า
บ่รู้
บ่ฮู้
โดย
อืมพี่น้องยังบ่ฮู้ซำใดอ่าอันนั้นเฮือนไผฮู้บ่หลังนี่เฮือนไผเฮือนตัวนี้หลังนี่
เรือน เรือนน้องจ้อย
เฮือนน้องหลาตัวนี้เฮือนน้องหลาตัวนี้พุ่นอันน้องจ้อยตัวพุ่นเฮ้ยไปมาสิพามาเบิ่งพี่น้องไอ้เนาะอ่าลูกลูกให้พ่อเอาถ่าบ่
โดย
บอกเพิ่นอยู่บ่
บอกแล้ว
อ่าให้ให้น้องนิ้วเอามือเอามือยิกก้นยิกบอลอันบอลเป็นฟรีเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวสิพาน้องไม้อ่าย่างไปเบิ่งย่างไปเบิ่งอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะย่างไปเบิ่งดินบอนคิดว่าจะซื้อแล้วก็เดี๋ยวจะเอาศาสตร์ไปนั่งร่วมกันอีกเทื่อนึงอ่าอันนี้นี่มันเป็นดินสูงได้พี่น้องเอ้ยบอนนี่ทางเทิงนี่บอนดินน้องจ้อยอันนั้นเฮือนน้องจ้อยอ่ะนะเด้เฮือนน้องจ้อยอ่าอันนั้นเฮือนน้องจ้อยอ่าผู้น้องแก้วก็เฮ็ดเวียกเนาะอันนี้กำลังสั่งเฮือนน้องจ้อยตั้งเสาเมื่อวานนี้อ่าอันนี้นี่ดินน้องไม้เด้อพี่น้องเด้ออ่าไปยังลุงแก้วฮะโอ้ลุงแก้วท่วงไปบ่ไปเบิ่งเด้อไปสบายดีลุงแก้วไปไปสิมาขอซื้อดินน้ำร้านนี่ได้นี่อ่าขอโตในกัวเนาะจักหานาทีนี่เนาะคนรอนี่เนาะลุงแก้วคนรอเลยพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีเด้อ
สบายดีลุงแก้ว
อ่าลุงแก้วเฮ็ดเวียกแต่เช้าดีเนาะเพิ่นน้องจ้อยสีเทคาดลุ่มบ่เอามันยำมาพี่ละยำมาใกล้ๆลุง
พาพาพากันไปทางไหน
ห้อย สิพาอัน พากันมาเบิ่งดินนี่แหละลุง
เออมาเบิ่งดิน
ใช้บอลไหนเจ้าสิขายให้น้องไม้นะ
เออแถวนี้แล้วนี่
แถวใดน่ะเห็นบ่น้องไม้เอามาเบิ่งดูว่าย่างมาลงได้
เอาลักลัก
ค่าได้ลุงแก้ว
จะหาลักลักดินแล้วมามาซื้อ
ดักดิน
โดย
อืมเจ้าเพื่อแล้วบ่ให้อัน
จ้อย
น้องจ้อยนะเพื่อเลย
เพื่อแล้วเบิ่งบ่ทันเทกเทกเบิ่งว่าตกตกใส่
จักอันนั้น
สิบ
จักจักเม็ด
ของ ของน้องจ้อยสิบ สิบเจ็ดเมตรคูณยี่สิบ
เอาเอาอีกอันหกเม็ด
หกเมตร
อืม อ่า
เรือหักกะเทกออกมาน้องไม้
น้องไม้ จักเม็ดก็เอาเนาะให้น้ำผู้ใหญ่ซื้อให้เนาะ
โดย
อ่า
น้องไม้จะเอาเท่าไหร่ สิบเอ็ดบ่
เอาเอาตัวสี่หมื่นมึงก่อน
แม่น
ถามว่าอนาคตคะแนนว่า มันหอมมันอย่างไรจังซื้อเพื่อออกทั้งข้างอีก
โดย
ยังมีอีกอยู่หรือว่าน้องแก้ว
มีอยู่
อ่า มองเจ้ายืนนี่บ่สีปันให้น้องไม้นะ
โดยแค่นี้แหละ
เป็นอะไรน้องไม้ คิดว่า คำซื้อแหละ สิมาอยู่ได้อยู่บ่ หืม
อยู่ได้
อยู่ได้บ่
โดย
ก็ได้แล้วก็อยู่กับน้องจ้อย
น้องจ้อยก็อยู่นี่เนาะน้องดาวก็อยู่หัน อ่าคำว่าเป็นหยังก็เอิ้นหากันเนาะ ครับกับน้องจ้อยเด้ฮู้จักกันบ่
รู้
อืมเจ้าอันนี้จะเป็นรุ่นเอื้อยแน่บ่ลุงแก้ว ฮู้อยู่บ่ราคาดินตัวเอง ที่อ้ายสิมาชื่อนี่เท่าไดนี่
สี่หมื่น
เอาไอ้เว้าอะไรกินนี่เนาะ <laughs> จ้อยฮู้จักกันอยู่บ่นี่ ฮะ หมู่กันบ่ ฮะ เออฮู้จักก็ชื่อ เพราะว่าน้องหมายบ่ได้สู่อยู่บ้านเนาะ เพิ่นไปทำงานไกลก็บางคนก็บ่ฮู้จักหรอก
เพิ่นไปทำงานหาก็มา
อืม ดีใจอยู่บ่
โดย ดีใจ
ถามลุงลุงบ่ได้รุดให้อีกนะบ่
มีมีขอตื่น
โอ้ย กันว่าขอตื้มก็ต้องอ่า
มีคนมีขอตื่นนำบ่ซิด
กันขอตื้มก็เอายับออกอีกเนาะอ่า เอาเอาเอาพี่น้องไอ้เนาะ มื้อนี้ก็พาน้องเพิ่นมาเบิ่งนะลุงแก้ว ว่า ก็คิดว่าเพิ่นคือสิมาจนแปลนบ่ได้แหละแถวนี้เนาะ
โดย
แถวใดอันป่าอันนั้นน่ะป่ากอหน่อไม้น่ะ
อยู่พู้น
อืม อืม
คันนะ
เออ อ่า ฮอดพี่เนาะฮอดพี่เนาะอันรักอันนั้นบ่รักดินนะบ่ลุง อืม
แทกออกมาสิบ สิบเจ็ดเมตรเลยแทกต่อเลย
อืม อันนี้อันนี้ เอาบาทนี้ มีแต่ กับบ่ได้ว่าซื้อปุ๊บแต่ก็มาอยู่ปั๊บดอกเนาะลุง ต้องปุก คันว่ายังบ่ได้เฮือนกับปุก กระต๊อบปุกตูบเนาะ แล้วก็เจาะน้ำ เรื่องน้ำนี่มีข่าวแว่วๆมาได้เด้อแต่ก็ยังบ่พึ่ง อ่าเดี๋ยวซื้อดินก่อน ซื้อดินเนี่ยก็จังไปน้ำ อ่า ไฟนี่คันว่ายังบ่มีข่าวดีกะ คิดว่าขอใส่น้ำน้องจ้อยก่อนเนาะ
ใส่จ้อยก็ต้อง
แต่ก็เสียอันเสียเงินเสียค่าไฟซอยกัน อ่ามันน่ะเบิดบ่หลายดอกบ่ได้ใช้หยังมีแต่สากโทรศัพท์ไปซื้อ
และต้องลมกับ เอฟ ซี บ่เวียง
อืม
อืม เอฟ ซี เพิ่น
คะแนนว่าเพิ่นเพิ่นบ่ให้แล้วก็ ไต่โคมเอา
ไปโคมเอาก็ได้
อ่า
หรือว่าใส่
โซลาร์เซลล์
น้องละ
โซลาร์เซลล์หรือว่าขอน้ำน้องหล่าบ่อ่า
ไกลได้สาย
เอาของน้องหล่ารักอยู่ไส
รักคนแล้วรักใหญ่นะ
อ๋อรักใหญ่พุ่นพี่น้องพุ่น อ่า รักใหญ่พุ่นเนาะ อืม เอาแต่คันดึงลงมาใหม่เลยนี่กะ จักเท่าไรก็ลุงแก้ว
ต้องลงเขาน้อง น้องดาวน้อง อันจ้อย เพราะว่า มันจะต้องได้ผ่านได้ได้ซื้อเข้าบ้านเด้
ซื้อมาแต่พุ่น แปลว่าสมมติว่าดึงลงเลยกะ แบบ มันเบิดเท่าไรดึงมาน่ะเนาะ
ดึงมา
แล้วก็หารกันอีกบัดนี้
หาทางกันใหม่
หารใหม่
โดย
สมมติว่ามีน้องไม้มาสมมติว่า สี่หมื่นก็หารกันกับน้องไม้กะ
โดย
สมมติว่าสี่คนน้องไม้กะได้จ่ายคนละหมื่น
โดย
อืมแล้วก็ดึงไฟเข้าเฮือน
โดย
แล้วก็เสียค่าไฟของตัวเองตั้งหากบัดนี้
โดย
อ๋อ
ที่นั้น
อืม
อะไรไล่หารหาหารกันคือเก่า
แม่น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 
ว่าต้องผู้ใหญ่ ตกตกลงกันนะถ้ามีไผจะเข้าก็ต้องได้หารกัน
ผู้ใหญ่เพิ่นว่าแนวนั้นบ่
แต่ว่าเพิ่นสิให้ให้เข้าได้เพิ่นว่าให้เข้า
อืม
ที่ไหนเข้าก็ลุงลุงเป็นคนผิด
อืมแต่ว่า
เข้า
แต่ว่าหารได้เงินค้ำกะ
โดย
จาก ที่หารแล้วก็ไปสร้างแบ่งกันแล้วก็สร้าง ก็ประโยชน์ต่อเนาะจากนั้นซื้อต้นหมอกต้นไม้มาปลูกในเฮือนในชาติอะไรเนาะ
นะ
พี่น้องไงเนาะหากบติเพิ่นเนาะเป็น ผู้ใหญ่เพิ่นว่าใดเฮาก็ว่าตามนั่นแหละ แต่ส่วนของน้องไม้นี่ อืมก็ อ่าถือว่าเริ่มต้นนี่โอ้หลายอย่างเลย จากน้ำจากไฟอีกเนาะ ยังหลายอย่างอยู่เด้
จอไฟไม่ได้เนาะ
อืม
แต่สังคมจ้อยโอ้โหเองไม่เชื่อ
เนาะตูบกะตูบกะจักชี
เฮ้ย
ตูบกะต้องคันช้ำตูบลุงแก้วอยู่นะก็บ่ได้น้ำหน่อยโพด
น้อยเด้อ
นอนนอนกับน้องมันก็บ่วิดได้เนาะ
เออ
อ่า
ชื่อได้ยอด
เพราะว่าน้องไม้บุญมีผู้ใหญ่เมตตารถ ซื้อดินแล้วรถให้ปลูกเฮือนขึ้นให้เลยรถแห่งดีแล้วเนาะลุงแก้ว แห่งคักเลยพี่น้องเลยเนาะ แต่ก็ช่วยน้องเบื้องต้นนะทำที่ช่วยได้ เพื่อให้น้องสบายใจออกมาอยู่พี่ก็อยู่แล้วแต่น้อง อยู่ก่อน
ที่เห็นบ่อยากเสียงบหลายก็เพื่อนแบบ
เฮือนไม้อะบ่
เพื่อนไม้พาใส่พาแป้นพากระจาดครับ
หรือว่าให้เชื้อรานะบ่
ไม่สลาแพงแล้ว
แพงบ่
มันเป็นธรรมดาแล้ว
อืมฮอดบ่แสน
เป็นไม้ธรรมดาบ่
โดย
ไปเล่านั่นมันเจ็ดเป็นแสน น่าจะได้
ไอ้ว่าเป็นเฮือนที่ เป็นเฮือนที่อัน มีกล้องตารางอ่ะบ่ แต่เพื่อนน้องเตี้ยเนาะ แต่ว่าเฮือนน้องเตี้ยนี่ใส่ไม้ไม้เชื้อราเด้
นี่อ่ะแพงครับเซ็นปลายแล้ว
อืม
น่าเห็นแบบคือหมู่บ้านไสบุญก็คือเรือนสาว อ่า สาวหยังสาวดวงสาวดวงสาวลาวอะ
เออ
กับแม่เพิ่นนี่
โดยโดยโดย
คักอยู่
อ่ะอ่ะ แล้วก็
เพิ่นได้เฮ็ดเป็นครัวออกมาแล้วงามนะ
อืมแล้วก็ ที่คอถามลุงแก้วคำถามหนึ่งแล้วก็สิให้ลุงแก้วไปเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเลยเนาะ เฮาคิดใหม่เลยเรื่องชื่อดิน เพราะว่าเฮาบ่ม่วนในใจคือกัน
โดย
คันสิใช้ชื่อเฮาผู้เดียวนะ เฮาก็ได้ไปปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาเจ้าของเงินเพิ่น
โดย
อ่าว่าจะให้ใส่ชื่อน้องหมายนำ
โดย
เพื่อให้น้องเพิ่นมีกำลังใจนำเด้มาอยู่เป็นดินตัวเองเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าเฮาก็มีสิทธิ์ครึ่งหนึง
โดย
กับเพื่อหยังตัวมีสิทธิ์ครึ่งหนึงกันยันมีคนมา ทะเลาะเบาะแว้งน้องหมายเฮาก็มีสิทธิ์ที่ที่ที่ซอยได้ได้เพราะว่าอ้ายก็เป็นเจ้าของอ้ายก็สามารถเอาตำรวจมาจับผู้ใดมาเฮ็ดหยังใส่เฮือนอ้ายเด้ คือว่ามีคนบุกรุกเนาะ
โดย
อ่าแต่น้องหมายก็มีสิทธิ์คือกันบัดนี้ คนละครึ่ง แล้วก็ภายในสองปีบัดนี้ ภายในสองปีน้องหมายถ้าน้องหมายจักความ เป็นคนดี อ้ายก็สิเซ็นยกให้เลย และอ้ายอ้ายสิเบิ่งน้ำไผนี่คนดีคนบ่ดีอ้ายก็สิฝากน้ำลุงแก้วนี่แหล้วบัดนี้
โดย
ถ้าลุงแก้วว่าโอ้น้องหมายนี่ แต่ละมื้อนี่ จักเฮ็ดหยังเรื่องตั้งนี่แม่น <laughs> แต่อ้ายก็สิมาเบิ่งตัวจริงคือกันเนาะลุงแก้วเนาะ อ้ายสิมาเบิ่งคือกันเอา มีหยังสิเว้านำลุงแก้วบ่
ขอบใจลุงแก้วหลายๆ ลุงแก้วอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ก็ขอให้ร่ำรวยก้าวหน้าไป
สาธุอ่ะสาธุ
อ่า อ่ะ เชียร์เจ้าไปใช้มือนี่คือบ่เห็นมาถามมึงดูถามมึงดู
ไปทางใดพอมัน
เจ็บผีนอน
เจ็บดี
<laughs> ผีเป็นผีอยู่ก้นด้วยว่ะ
เลยเนาะ
เฮ้ยชมด้วยว่ะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ก๊อกมือนี่ว่ะสันเด้ ย่างบ่ได้เด้
อย่างบ่ได้เนาะ
ย่างบ่ได้
จะซักยาเลยเนาะ
ย่างบ่ได้ว่ะไปซื้อเหล้าบ่ได้ว่ะก็เลยไม่ได้ก๊อกว่ะเฮ้ย
ยามันเศร้าๆหมดแล้ว
เออใครใครได้ว่ะให้เป็นจักเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะออกเหล้าเลยว่ะ <laughs> เออเนาะอ่ะกะลุงแก้วได้สันอันมีหยังอยากอัน ฝากบอกหรือว่าแนะนำอ่าทาง น้องไม้หรือว่าลูกสาวบ่อ่ะ
โดย จาก ก็ฝากน้องไม้และก็ว่าให้ตั้งมุกตั้งใจอยากเว้านำก็มีแต่ให้น้องไม้ตั้งมุกตั้งใจสู้ๆต่อไปเพราะว่า สิ่งที่เลวร้ายมันก็ผ่านผ่านมาแล้วเนาะเราต้องอดทนสู้ไปตั้งแต่มันจะ ได้สำเร็จผล อ่า
สิมีอ่าผู้ใหญ่เพิ่นกะ
โดย
เบิ่งเฮาก่อนนั่นแหละเนาะ
โดยที่แรกก็
เบิ่งเฮาก่อนได้
อ่า
โดย
อันสิปุบปับโลดกะเพิ่นยังบ่ฮู้นิสัยใจคอน้องหมายเด้
แม่น
อันคือน้องหลาน้องจ้อยนี่บ่เว้าแล้วนี่
เพิ่นเคยไปเฮ็ดนำแล้วเนาะ
เพิ่นเบิ่งเท่าใดปีแล้วอันนี้
โดย
สามสี่ปีแล้วล่ะ
โดย
คือน้องหมายก็ต้อง มัน ทำความดี ปฏิบัติแต่สิ่งดีๆเนาะลุงแก้วเนาะ
โดย
อ่าแล้วก็
ต้องทำดีไปหั้นแหละ
บ่เข้าใจหยังก็ถามลุงแก้วเด้อ
โดย
โดย
อ่า
ก็บ่อยากให้มีวิพากษ์วิจารณ์คือผ่านมาเนาะ
อ่ะ โดยแมนแมนยันว่าอ้ายกับลุงแก้วนี่
โดย โอ้ย
ผ่านมาได้แบบว่าง่ายๆเป็นหยังคือผู้ใหญ่เพิ่นกะ เพิ่นกะบ่กล้าที่สิยกให้โลด
โดย
บาดเฮ็ดให้แล้วมันผัดคนละเรื่องนะลุงแก้ว
โดย
เนาะ อ่ามันบ่เป็นคู่เป็นคนนั่น กินเหล้าเมาสุรา
โดย
เสพพืชเสพยาเฮอะเฮะไปมันหลด
ไปเนาะ
มันหลด
พอดีเพิ่น
อีตนตนผู้ใหญ่เนาะ
เพิ่นเสียกำลังใจเนาะ
เสียเงินเพิ่นอีกเสียกำลังใจเพราะฉะนั้นน้องไม้ให้คิดเอาเด้อ
โดย
โดย
คิดเอาสิ่งที่ลุงแก้วเว้าสิ่งที่อ้ายเว้า
โดย
ได้ให้พิจารณาได้ให้ปฏิบัติเอาตัวใดถูกหรือผิด ประมาณนี้แหละเนาะลุงแก้วเนาะ
โดยโดย
ขอบใจลุงแก้วหลายๆ
โดย
ถือว่าขายตอนนี้
ขาย
เอาเงินมาแล้วก็จวดรถ
โดย
อ่ะขอบใจลุงแก้วขอบใจหลายๆสบายดี
โดยสบายดี
เดี๋ยวอ่า เอาสิขอไปนั่งร่วมกันกับน้องหมายก่อนบัดนี้เนาะ อ่าลุงแก้วเฮ็ดเวียกตามสบายเลย เดี๋ยวจะได้เฮากับสิมาหาเจ้า อ่ะพี่น้องเอ๋ยเนาะ กะคานี่พี่แหละเนาะน้องหมาย นี่ อ่าพี่น้องเอ๋ย คาพี่แล่ลุงแก้วว่า อ่าดิน เป็นได้ถึกใจอยู่บ่
โดย
อืมคิดว่า คิดว่าย่านบ่คันมาอยู่
ก็ย้านอยู่แต่สิอดเอา
มีน้องอยู่เนาะ
โดย
แต่ทำอิฐมันก็สิ มันก็สิบ่อยากลึงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยทำอิฐนะ เพราะว่า คะแนนว่ามีไฟฟ้าหุ่งๆเนาะ
โดย
แต่ คะแนนว่า คะแนนว่านั่นนะพี่น้องคะแนนว่า ปลุกกระต๊อบให้น้องให้น้องมาอยู่ มาอยู่กับอัน กับน้องชายเพิ่นนี่ มันก็มีวิธีแก้อยู่ขั้นตอนที่ว่าเขายังบ่มีไฟฟ้า เขาก็ซื้อโซลาร์เซลล์ เนาะเขามีเงินหรือว่ามีงบก็ ใส่โซลาร์เซลล์เนาะมันก็ได้อยู่เนาะ
โดย
ใส่โซลาร์เซลล์ อากาศน้ำบัดนี้น้ำใช้ น้ำใช้อีกบาดพี่น้องเลยเนาะ ห้องน้ำเด้บัดนี้ คันสมมุติบ่มีห้องน้ำ เฮาสิไปเข้าห้องน้ำทางใดคันไปเข้า <laughs> แนมบัดนี้ได้พี่น้องเอ้ยจิดิอ่ามุมนี่แหละคือเสีย มืดๆแน่เพราะว่า แต่ก็อยากให้ไปไกลแน่เลยเนาะใกล้หลายกินมันมาผู้ใดผู้เห็นน้องจ้อยน้องหล่าเล่นเข้าไปทั้งในทั้งลุ่มผู้ บอกน้องจ้อย ห้องน้ำอยู่ลุ่มพุ่นบ่ <laughs> เอาน้ำเนาะบ่นะเห็นน้องจ้อยเล่นเข้าป่าผู้แต่ละเทื่อนะผู้พี่น้องเลย อ่าเข้าไปทั้งลุ่มผู้เนาะ เอากะ ดีใจดีใจน้ำน้องไม้ อ่าหลายๆพี่น้องเลยเนาะดีใจหลายๆ อ่าถือว่า ขอให้น้อง ตั้งจิตตั้งใจ อ่าคืออัน ลุงแก้วเว้าคือไอ้เว้าคือบอกสอนกะอยากให้เป็นคนดี
โดย
อยากให้ได้ดี เป็นยังคือบ่กล้าขี่รถ บ่กล้าขี่
โดย
อ่าเนาะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ อ่าย่างมาก็ได้ใกล้ๆกะหลายอันหลายแนวแหละพี่น้องเนาะกะน้องเพิ่นกะ ที่แหละความความยากความจนมัน อ่าบางทีเฮ็ดหยังเฮาก็เกรงใจเฮาก็ ย้านก็กลัวแน่ อ่าก็บ่กล้าแน่ เข้าใจน้องเพิ่นอยู่ คนเอ้ เอา มีแต่ ก็สิ จบคลิปเนาะอ่าก็สิจบคลิป ก็ดีใจดีใจน้ำน้องไม้เพิ่นหลายๆ เนาะอ่ะก็ประมาณนี้น้องลาเนาะก็ดีใจน้ำเจ้า มื้อนี้มาเห็นก็ถูกใจเนาะ
โดย
ก็เพราะว่าน้องเดี๋ยวลูกลูกเพิ่นตื่น มีแต่สิซื้อมื้อใด สิซื้อดินมื้อใดแหละ อ้ายสิบอกเจ้า แต่เฮาก็มานัดมาเซ็นแล้วก็มาซื้อเอา มาซื้อเอาแล้วก็ใส่ชื่อเจ้า ครึ่งหนึง ใส่ชื่ออ้ายครึ่งหนึง อ่า ใส่ชื่อคนละครึ่งหลังจากนั้นก็อาจจะดำเนินการ ถ้ามีงบมากก็จะเอาไม้ ไม้ที่เฮาซื้อ ที่มีอยู่แล้ว คนมา เพื่อสร้าง เพื่อนหรือว่ากระต๊อบให้ก่อน ถ้าบ่พอ คิดว่ายันบ่พอดอกไม้มันบ่ได้หลายบันไดพี่น้องเอ้ย ยังฝายังหยังมันอีก ถือว่าให้อดทนนั่นแหละช่วงแรกเนาะ คือเป็นห่วงน้องอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ามาอยู่กะคันผูกกระต๊อบกะมัน มันสิ แต่ว่าน้องดาวได้นอนอยู่เนาะ แต่ใครเนี่ยก็มีน้องชายเพิ่นคันนอนคันปลูกตุอยู่แถวนี้ ต้องมีไฟ ถ้าบ่ได้ไฟฟ้าก็ เอาแผงโซลาร์เซลล์มาติดให้น้องเพิ่นเนาะเพราะว่า อาจสิขอแบ่งแบ่งหมู่ใช้กะยันนะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นอะไรคันหมู่ให้ใช้แล้วเฮาเสียเงินนำกะ ก็เป็นบุญถ้าว่าหมู่บ่ให้เฮาก็ แก้ไขให้น้องไม้ อ่า มีโซลาร์เซลล์พี่น้องเนาะว่าตุสิทธิ์ก็ อยากรับผิดชอบอยากซอยน้องเพิ่นให้ ให้ได้อยู่ อะไรว่าซั่นซะ เนาะทุกคนเนาะ เอา ไปบาดนี้เนาะ เดี๋ยวมีอะไรไอ้โทรหาเด้อสบายดีล่ะ
สบายดี
อ่าไป ทำให้ไม้ไอ้ อ่าแน่ไว้โรเดอร์ห้องน้ำที่เข้าทางใด <laughs> เอาขอบใจไปย่างเมื่อบัดนี้ อ่าเนาะ โอ้เมื่อเลยพี่น้องเลยเนาะ อ่าย่างเมื่อเลย อ่า รถกระโบมีพี่น้องเลยเนาะ อ่ารถล่างกระโบมี รถถีบก็ยังบ่มีได้นี่พี่น้อง อืม รถถีบกระโบมี อ่ารถจักรกระโบมีพี่น้องเลย เนาะ ก็ถือว่าเป็นตาอีตนพี่น้องเลยเนาะเป็นตาอีตน รถถีบรถจักรกระโบมี ไปอ่า ไปทางใดก็ย่างเอาอ่า เนาะแต่กะการที่ว่าไปหันมานี่กะ อยากอายหมู่อายคู่นั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ อ่า อายหมู่อายคู่ กะคือ คือเป็นตาอีตนนะเป็นเป็นเด็กน้อยที่ว่า มีปมด้อยหลายพี่น้องเลย อ่ามีปมด้อยหลาย น่าดูตนสงสาร เนาะ เอาเดี๋ยวตัวชิดจะขอปิดคลิปก่อนพี่น้องเลยเนาะ กะ คลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องเอ๋ยเนาะ สบายดีเทื่อหนึ่งทุกคน ก็ ถือว่า พาน้องไม้มาเบิ่ง ที่ดินพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดี อ่าที่เมตตาและ สงสารน้องและให้โอกาสน้อง ก็ ขอให้น้องเพิ่นมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ หลายๆ ก็โดยเฉพาะ โดยเฉพาะกะพ่อสอนเพชรที่อยู่ทางต่างประเทศและแม่ดาลีนา อ่าก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆและก็ผู้ใหญ่ใจบุญที่บ่ประสงค์ออกนาม ที่จะซื้อดินให้ก็ขอให้ผู้ใหญ่ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อคือทางตุสิทธิ์กับบ่มีหยังตอบแทน นอกจากจะทำความดีจะเป็นสะพานบุญที่ดีให้ หลายคนคนยากคนจนอ่าต่อไป สาธุ ไปะบัดนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ